Once I was 7 years old, my mama told me, go meet you'll be rolling. Once I was 7 years old.
โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม sin อีกแล้วกับช่อง MAOUKUMA นะฮะ ก็วันนี้อยู่กับ game Grand Theft Auto นะครับ วันนี้ไม่ได้ไปเล่นเนื้อเรื่องนะฮะ แค่เอา save เนื้อเรื่องมาเล่นพวก mod นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมี mod ตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับ เป็น mod ที่ถือว่าสุดยอดมากในตอนนี้นะครับ นั่นคือ mod The Flash นั่นเองนะครับนะ The Flash เทพเจ้าสายฟ้าโลกาตมินไม่ใช่ <laughs> นะครับ ก็หลายคนน่าจะ ต้องเม้นต์มาแน่เลยว่าเอ้ยพี่สอนไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ mod The Flash เนี่ยนะก็นี่มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นตัวที่ผมคิดว่าลงง่ายมากแล้วก็ เจ๋งมากๆเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะเริ่มกันนะฮะ ขอให้น้องๆกระทืบไลค์ให้ถึง100ไลค์กันก่อนละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากติดตามกันต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe ไปเลยนะฮะ ก็มาดูกันครับวิธีการเป็น The Flash นะครับ ให้เราพิมพ์ว่า FAS ไม่ใช่ FAA เดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วกัน FLASE SHE นะครับ โอเค ก็จะกลายเป็น The Flash นั่นเองนะครับ 7K เทศาสนะครับหลายคนถามว่าแล้วไงพี่ดูวิ่ง วิ่งก็ธรรมดานี่พี่ ฮะมันทำหาเหวอะไรได้บ้างนี่พี่ตัวนี้เนี่ย ก็เรามาดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ มันสามารถเปิดหน้าเมนูได้นะครับด้วยการกดตัว M นะครับ ก็จะมีท่าอยู่ทั้งหมด4ท่านะครับนะมีทอร์นาโดแล้วก็ทอร์นาโดอะไรไม่รู้สักอย่างนี่แหละนะฮะ โอเค เราเลื่อนไอ้พวกหน้าเมนูได้โดยการกดเลื่อนลูกกลิ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นทอร์นาโดอีกอันนึงมันสามารถ ยกของยกอะไรขึ้นไปได้นะครับ ส่วนอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันคืออะไรนะครับนะ โอเค ส่วนอันนี้ครับผมเป็นการต่อยแบบรัวๆนะครับนะ ซึ่งถ้าบางท่ามันน่าจะเหมือนกับพวกนี้มากเลยนะครับเขาเรียกอะไรวะ เหมือนของ GTA V เลยนะครับ ของ The Flash นะครับ โอเค เราปิดหน้าเมนูได้โดยการกด Enter นะครับ นะเลือกท่านะครับ เลือกท่าให้กด Space Bar นะครับ สมมุติว่าเราจะเอาทอร์นาโดแล้วก็เอากด Space Bar มันก็จะขึ้นชื่อว่าทอร์นาโดนะฮะ เรามาดูส่วนต่อไปก็คือ Ctrl F ครับผม Ctrl F เนี่ยจะมีให้เลือกนะครับ ว่าเราจะเป็น The Flash The Flash อะไรวะ อะไรอะไรสักอย่าง Revisit อะไรสักอย่างเนี่ยฮะ นะ แล้วก็ซูมครับผมมี The Zoom กับ The Flash แล้วมี The Zoom ด้วยนะครับ วิธีการเลือกก็ เอา The Flash ก็กดEnter ไม่ใช่ Enter Space Bar นะครับ ถ้าจะเอาโอ้โห ไปใช้ท่า โอ้โห อุ้ยนะครับ อุ้ยนี่มัน อ๋อ Ctrl F มันเป็นการ ไอ้นี่ครับผม มา เรียกไอ้พวก The Flash อะไรพวกนี้มาต่อยกับเรานั่นเองนะฮะ ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วแม่งใช้ท่าด้วยอ้าวตายเลย ไอ้เชี่ยเอ้ยเอาใหม่แป๊บนึงนะครับ โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ นะฮะ โอเคผมอธิบายก่อน Ctrl F ก็คือเลือกคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับว่าจะเอา The Flash หรือว่า The Flash อะไรพวกนี้ก็กด Space Bar ในการเลือกเลยนะครับส่วน Tab F นะฮะ กด Tab บวก F เนี่ยสามารถเลือก ว่าเราจะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับนะแต่ผมจะไม่ไอ้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองมาไอ้นี่ท่าก่อนเดี๋ยวรอมัน บอกเชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะโอเคนะครับ โอเคก็กด Ctrl F นะครับอันนี้เป็น The Flash แล้วก็ The Flash Revisit นะฮะแล้วก็ Zoom นะครับโอเคนี่คือ Zoom นะครับตัวโกงหรือเปล่านะแต่ว่าผมชอบ The Flash นะครับผมก็จะเอา The Flash นะครับวิธีการวิ่งนะครับไม่กดเลข1ครับผมเลข1บนที่ใกล้ๆกับตัว W นะครับกดไปดู กดทีหนึ่ง นะครับมันก็จะเข้าสู่โหมด slow motion นะครับซึ่งให้เรากดวิ่ง space bar ของผม space bar คือวิ่งเร็วนะครับ นี่ครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ จะแค่เทศาสตร์ นะครับกดรัวๆแล้วกดเลข1กลับเพื่อให้มันหยุด slow motion นั่นเองนะฮะ โอเคอันต่อไปเลยก็คือZ ครับผม Z ก็คือการทำให้ทุกอย่าง slow motion ขึ้นนะโอเคผมจะกดดู นี่ครับผมกดค้างไว้นะกดค้างก็จะเป็นแบบ slow motion นั่นเอง 7K เท่ใช่ไหมนะฮะอันต่อไปก็คือเรากดหน้าเมนู M ขึ้นมาครับผมเลือกทอร์นาโดนะ ทอร์นาโดก็กด space bar แล้ววิธีการใช้ก็คือตัว T ครับผมกดตัว T กดดูนะ นี่ครับผม <laughs> เย็ดแก้ ร้อยแรงเลยเพื่อนโว้วิธีการหยุดนะครับกด F ครับนี่อ้าวหล่นมาตายโหง โอ้โหตังเยอะชิบหายขอเอาก่อนเลย หือตังเยอะโอ้โหผมไม่ได้ไป save ด้วยดินะครับเพราะมันเป็นเนื้อเรื่องโอเคผมจะกด T ทีนึง นี่ครับผม <laughs> ขึ้นฟ้าหมดเลยนี่ครับคนลอยขึ้นฟ้าคนลอยขึ้นฟ้า คนลอยขึ้นฟ้ากด F ครับหล่นลงมาตายโหงหมดครับ วิธีการหาตังค์แบบง่ายๆ เอาชิบหาย โอ้รถระเบิดโอ้ย ถอยไปแม่สาวน้อยฉันกำลังจะไป นะครับโอเคขอเอาตังค์ก่อน ตังค์คือสิ่งสำคัญ นะครับ <laughs> โอเคเรามาดูอันต่อไปกันนะครับก็เป็นทอร์นาโด อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะฮะกดตัว T เหมือนเดิมครับผมมันจะเป็นการยก นี่ครับผมยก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 ปัดมือขึ้นครับผู้โจโจโจโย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 นี่มันจะพาของขึ้นไปด้านบนนะครับกด F ก็ กลับเป็นเหมือนเดิม นะฮะโอเคถ้ามีแค่นี้แหละ นะครับอันต่อไปเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันกดอะไรนะฮะ นะผมก็อ่านแล้วเหมือนกันไม่รู้อะไร shot button อะไรสักอย่างเนี่ยผมจะข้ามไปแล้วกันนะใครที่ทำเป็นก็มาเม้นกันด้วยนะเรามาดูอันที่3กันครับ เล็งไปที่ใครก็แล้วก็เดินไปข้างๆใครก็ได้ครับผมกด E ครับ เอื้อ นี่นี่ยัดเข้มันเท่อะไรอะไรสาวน้อยนี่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 ปเอื้อ ร้อยแรงเกงพุงปลาเลยดิมึงฮะ เฮ้ยมันตายได้ไงอ่ะ น้องสาวครับทางนี้ ทางนี้ครับทางนี้ครับ แหวะ เหยียดเค นะครับร้อยนัดเลยนะครับว่าไงน้องสาวเดือดไอ้เชี่ยแม่งต่อยแต่ผู้หญิง โอ้ The Flash กู แม่งเอ้ย เอาเฮียหลุด map เลย what the fuck โอเคเอาไหม วิ่ง มันก็ไต่กำแพงได้ด้วยนะลองดูนี่ นะครับ เท่ปะล่ะเท่ปะล่ะ นะครับแม่ นะ โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งไปที่ชายหาดครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเรียกคู่ต่อสู้ของเราออกมาดูนะครับเราจะสู้กับ The Zoom นั่นเองนะครับอุ้ยตรงนี้คนเยอะว่ะ <laughs> ตรงนี้คนเยอะนักใช่ไหมคนเยอะนักใช่ไหม มาเลย กดทีครับ ขึ้นไปเลยน้องสาวขึ้นไปเลยแดนกันไปโยโยแดนกันไปโยกด F แปะแปะแปะครับผม ไอ้เหี้ยตายโหงหมดเลย โอ้ย เอาตังครับเอาตังครับโอ้โหปั๊มตังครับนะแต่ผมยังไม่ save นะครับนะเดี๋ยวมันกระทบกับเนื้อเรื่องนะครับโอ้โหน่าเสียดายนะอุตส่าห์หาตังทางลัดนะครับนะให้ The Flash หาตังทางลัดให้ นะครับไป วิ่ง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  โอเค ไม่ ไปไหนดีอะนะครับเรามาสู้กับThe Zoom ตรงนี้ดีกว่านะครับเรามาดูซิว่ามันจะเก่งสักแค่ไหนนะครับมาดูกัน นะครับกด Ctrl F ครับผมแล้วก็เลือก นะฮะผมจะเอา The Zoom ออกมานะครับ เอามันออกมาเลย นะฮะ มาแล้วครับผม มาแล้ว ผมขอวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งก่อนไหนแล้วไปไหนแล้ววะเอาหายเว้ย แม่งเร็วชิบหาย ไอ้ซูมอันไหนนั่นไง นะครับ โอเค มาครับโอ้มันเดินละเดินละ นะครับผมจะใช้ท่าทอร์นาโดทอร์นาโดพาขึ้นไปแล้วครับพา The Flash ขึ้น The Zoom ขึ้นไปแล้ว โอเคกด F ลดลงมา ตายไหมหุยตายเปล่า โอ้โหแม่งเร็วเร็วสัตว์ เร็วเร็วเหรอเร็วเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเร็วอ่ะ เชด เร็วไปไหนเฮีย มาเอาใหม่เอาใหม่ นี่ไอ้ขวดขวดขวดต่อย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  สู้กันสู้กันนี่อุ้ยโอ้โหทำไมชักเลยอุ้ยอุ้ย นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราสู้ไม่ได้เว้ย อุ้ยทำไมเดินต่อยอยู่ฝ่ายเดียวเอา อุ้ยแพ้เลยว่ะ เป็นแค่อะไรวะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันบ้างนะครับ Tab แล้วก็ F นะครับ ตัว Flash Reverse เนี่ย Reverse อะไรสักอย่างเนี่ยครับ Reverse Reverse หรือเปล่า น่าจะอ่านว่า Reverse นะฮะ โอเค เลือกไปนะครับ ก็ถ้าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะ แค่สีมันไม่เหมือนนะครับ ตัวนี้แสงมันจะเป็นสีนี่ครับ สีแดง นะฮะ ค่อนข้างเท่เลยนะครับ โอเค ส่วน The Zoom น่าจะเอา <laughs> ไปกดผิด โอ้ ตายเลยเพื่อนเนี่ยเอา นะฮะ The Zoom ก็เป็น สีฟ้านะครับ จะไม่ผิดนะ สีฟ้า ใช่ครับผม สีฟ้า นะครับ วิ่ง โอเค โอเคครับ เรามาดู ผมอยากรู้เหมือนกันท่านี้มันไว้ทำอะไรวะ หรือว่ามันเป็น โอ้ยมันเป็นไอ้นี่ครับผม เช็ดเข้เท่ เท่ชิบหาย อ๋อ มันเป็นแบบทิ้งระยะห่างหรือเปล่า นี่ จอ ต่อย ทำได้แค่นี้แหละ โอเค อุ้ย ตรงนี้คนเยอะ ตรงนี้คนเยอะก็ต้องจัดสิครับ รออะไร เวียน เอาเวียนเทียน เวียนเทียนเลยครับ เวียนเทียน ไปไปพาขึ้นไป พาขึ้นไป อ่ะ กระโดดครับ กระโดดกันไปครับ กระโดดกันไป ล้นมา ตายโหงกันหมดครับ เก็บตังค์ครับ นี่นะฮะ วิธีหารายได้ของ The Flash นะครับ เทสัตว์ นี่มัน The Zoom โอเค เอาตังค์ครับ เอาตังค์ นะฮะ เก็บตังค์ครับ เก็บ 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 นะฮะ โอ้โห วิ่งจนแฟตลดเลยครับ ไม่หายอ้วนกันเลยทีเดียวนะครับ มา อุ้ยอุ้ย ขึ้นบันไดเลื่อนไม่ได้วะ นะครับ โอเค สามารถไต่กำแพงได้นะครับ นี่นะฮะ โอเค มีประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีลงกันดีกว่านะครับว่า Mod The Flash เวอร์ชันนี้จะลงกันยังไงนะครับ พร้อมลิงก์โหลดด้านล่างนะครับ สามารถโหลดได้เลยนะฮะ โอเค ไปดูกันเลยครับผม ไปเว้ย อ้าว ไม่วิ่งวะ อ้าว หมดแรงเลยเหรอ โอเค ไป โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าสอนลงแล้วนะครับ ก็วิธีลงก็ต้องมี CLEO กับ โมอะไรเนี่ย Mod Loader กันด้วยนะครับนะ เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ต้องมีตัวเกม GTA ที่มี CLEO นะครับ ใครน้องๆคนไหนไม่มี CLEO โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ กับ 2 ไฟล์นี้นะฮะ แล้วก็ 3 ไฟล์ Mod The Flash ด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องๆมันต้องมีคนถามอีกพี่ แล้วลง CLEO ยังไงนะฮะ อ่ะ กดเข้าไป นะครับ เรียกใช้ กด yes ครับผม กดโอเค แล้วก็ next แล้วก็เปิดตรงนี้ครับ ตัวเกมเราอยู่ที่ไหนของผมอยู่ได F แล้วก็ GTA San นะครับ ก็ กดไปเลยนะ กดโอเค แล้วก็กด next ครับผม กด next ไปอีก next ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็รอ เสร็จครับ วิธีลง CLEO ก็จะมีไฟล์คำว่า CLEO ขึ้นมาในตัวเกมน้องๆเลยนะฮะ ส่วน mod Loader ลงยังไงก็ก๊อป2ไฟล์นี้ครับ คัดลอกเลย นะฮะ แล้วก็วางลงไปในตัวเกมครับ นะทำหน้าที่คล้ายๆ CLEO เหมือนกันนะตัวนี้นะครับ โอเค ลงไปแล้วนะฮะ แล้วก็เปิด mod The Flash ขึ้นมาครับThe Flash เวอร์ชัน1.2 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ โอเค เปิดเข้าไปก็มันบอกว่าให้ลงใน CLEO แล้วก็ก๊อปไปครับผมเข้าไปในโฟลเดอร์เขา คัดลอกเข้าไปแล้วก็มาที่ CLEO ของเรานะฮะ ของผมก็วางไว้แล้วนะ โอเค ก็กดทับไปเลยแล้วกันนะฮะ โอเค อันต่อไปมันบอกว่าให้ลงใน loader mod loader นะฮะ ก็ copy ครับ โอเค แล้วก็วางลงไป นะฮะ แค่นี้ครับผม อ่ะ ง่ายมากวิธีการลงก็ไปโลดแล่นกันได้เลย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ นะ เอาไว้ถึง100ไลค์กันเลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม ชอบยังไงก็ตามนั้นนะครับผม เม้นต์กันด้วยนะ บ๊ายบายครับ